บอลเล็กบอลย่อยทางของเราจริงๆนะครับเต็มเครื่องกระเบื้องแตกอีกแล้วเมื่อวานนี้ตัวหน้าช่องครับก็มา2ครับหลุด1ให้ไป3นะครับโดยรวมแล้วเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันเหมือนเดิมนะครับมีผลกำไรให้ทุกๆวันครับยินดีกับพี่ๆสมาชิกที่ตามไปด้วยครับสำหรับตัวหน้าช่องเมื่อวานนี้นะครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับทีมชาติโปรตุเกสครับที่สามารถเอาชนะทีมชาติเยอรมันได้นะครับแล้วก็โบตาโฟโก้ครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับมีหลุดอินเดียที่ต้านทีมชาติไทยไม่อยู่นะครับถ้าเอาไปแยกเน้นอย่างที่ผมบอกครับที่ผมย้ำกันทุกวันยังไงเรามีผลกำไรกันทุกวันจริงๆยินดีกันอีกครั้งกับคนที่ตามไปสำหรับหน้าช่องเมื่อวานนี้ด้วยนะครับมากกว่านี้เหนือสิ่งอื่นใดเลยนะครับคือในครอบครัวเทพบอล VIP ของเราที่ตัวผมนะครับวางแนวทางไว้ให้และทีมงานทุกท่านวางแนวทางไว้ให้ ฟินๆจุกๆจริงๆครับตัวซุปเปอร์ VIP ตัว VIP ของผมที่วางไว้ให้กับทุกๆคนเมื่อวานนี้ครับทำงานเกือบทั้งหมดเลยยินดีกับพี่ๆสมาชิกในครอบครัวด้วยทุกคนครับที่ตามกันไปนะครับก็มีผลงานให้เห็นทุกๆวันครับพี่น้องท่านไหน FC ท่านใดครับที่ต้องการเข้าครอบครัวฟุตบอลดีๆครอบครัวเทพบอล VIP ของเรายินดีต้อนรับในทุกๆวันครับเพียงแค่เปิดใจเท่านั้นครับ ปัดขวาเล็กน้อยครับใต้รูปโปรไฟล์ของผมมีทางเข้าอยู่จิ้มเข้ามาเป็นเพื่อนกันครับคุณได้รับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้กันแนวทางฟุตบอลสดเราก็มีให้กันตลอดทั้งวันทั้งคืนที่สำคัญครับการเข้ามาครอบครัว VIP ของผมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับนอกจากตัวพวกผมแล้วนะครับมีทีมงานอินฟลูเอนเซอร์ครับชั้นนำสายฟุตบอลเยอะแยะมากมายเลยที่อยู่ในสปอนเซอร์เดียวกันกับพวกผมกับสปอนเซอร์ของผมมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้ 100% ครับอยู่ที่ไหนไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยมาอยู่กับผมมาอยู่กับเรามาอยู่กับบาสเทพบอลครับถ้าเป็นสมาชิกของผม ผมจัดการให้ทุกกรณีเลยถ้ามีปัญหานะครับวันนี้สวัสดี FC บาสเทพบอลทุกท่านด้วยครับ FC หน้าช่อง FC ในครอบครัวเทพบอล FC จากสปป.ลาวแล้วก็ FC ในสปอนเซอร์ใหญ่ทุกๆคนเลยกับค่ำคืนวันนี้ครับค่ำคืนวันพฤหัสที่ 5 มิถุนายน 2568 ครับค่ำคืนนี้ฟุตบอลน่าสนใจหลายรายการเลยทีเดียวตัวผมหยิบยกมาให้เหมือนเดิมช่องนี้ครับ3ทีมครับ3ทีมที่น่าไปแยกเน้นจัดหนักกันเหมือนเดิมย้ำอีกครั้งนะครับว่าแยกเน้นจัดหนักผมรับประกันผลกำไรให้ก็คัดสรรมาให้แล้วมีบทวิเคราะห์วิจารณ์มาให้นะครับจะเป็นคู่ไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับ คู่แรกนะครับเรามากันที่ศึกฟุตบอลโลกโซนเอเชียนะครับ2026 กลุ่ม B นะครับเป็นทางด้านของทีมชาติโอมานครับจะเปิดสุลต่านกาบอสปอร์ตคอมเพล็กซ์ครับต้อนรับการมาเยือนทางด้านของนะครับทีมชาติจอร์แดนนะครับคู่นี้โอมานอยู่ในอันดับที่ 4 ของตารางในกลุ่ม B ส่วนจอร์แดนอันดับที่ 2 ของตารางกลุ่ม B ในตอนนี้นะครับคู่นี้คิกออฟกันเวลา 23 นาฬิกาครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าโอมานครับได้เปรียบอยู่เหลื่อมนิดๆครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับก็เสมอไม่ได้คือหูแหว่งนะครับเจอกันมาหนล่าสุดนะครับเป็นจอร์แดนนะครับเปิดบ้านเอาชนะโอมานมา 4-0 ครับแมตช์ที่เจอกันมาในหนล่าสุดนะครับส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างโอมานฟอร์มดี นะครับใน5นัดหลังเอาชนะแข่ง3เกมแล้วก็เสมอ2เกมไม่แพ้ใครถือว่ามีฟอร์มที่ดีเลยนะครับส่วนจอร์แดนทีมเยือนครับชนะ1เสมอ3แล้วก็แพ้1เกมครับใน5นัดหลังสุดของพวกเขาก็หนักไปทางเสมอนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมทางด้านทีมชาติโอมานนะครับก็ไม่มีตัวเล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆครับก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในค่ำคืนวันนี้เลยนะครับส่วนจอร์แดนเหมือนกันครับไม่มีตัวเล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆครับก็พร้อมจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามในค่ำคืนนี้เช่นเดียวกันนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์แล้วอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้ครับผมอยากให้มองทางด้านของทีมชาติจอร์แดนมากกว่านะครับวันนี้โอมานความได้เปรียบคือการเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองครับและมีฟอร์มที่ดีแต่เวลาเจอกันกับจอร์แดนส่วนใหญ่จอร์แดนมักจะทำได้ดีนะครับเกมนี้นะครับและจอร์แดนเกมนี้อาจจะเป็นโอมานที่เปิดเกมลุกเข้าใส่จอร์แดนจะเล่นเกมรับและโต้กลับผมมองว่านะครับด้วยความที่อยู่อันดับที่2ของตารางด้วยและมีฟอร์มที่คงเส้นคงวามากกว่าแพ้ยากครับสำหรับทีมชาติจอร์แดนนะครับและการเจอมาส่วนใหญ่กินกันไม่ลงด้วยนะครับส่วนใหญ่แล้วเป็นจอร์แดนแล้วทำได้ดีกว่าผลงานของพวกเขาในการเจอกันผมคิดว่าวันนี้สูสีคู่คี่กันออกได้3หน้านะครับแต่ผลเสมออาจจะ หน้าสูงที่สุดผมมองอย่างนั้นว่าจอร์แดนจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยหรือบางทีบุกชนะได้ด้วยซ้ำไปครับให้มองทีมชาติจอร์แดนครับวันนี้เป็นทีเด็ดในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครับเลือกเชียร์ทางด้านของทีมชาติจอร์แดนครับ คู่ที่2นะครับเรามากันที่ศึกฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติกันบ้างครับเป็นด้านของจอร์เจียครับจะเปิดบ้านเจอกับทีมชาติหมู่เกาะแฟโรนะครับคู่นี้คิกออฟเวลา 5 ทุ่มตรงบ้านเราครับความได้เปรียบนี้ต่างประเทศมองว่าจอร์เจียได้เปรียบครับบังคับชนะ2ประตูขึ้นไปกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้1ประตูคือหูแหว่งนะครับ2ประตูคือกินเต็มครับเจอกันเป็นหนล่าสุดครับเป็นทีมชาติจอร์เจียเปิดบ้านชนะทีมชาติหมู่เกาะแฟโรมา3-1ครับแมตช์ล่าสุดที่เจอกันมานะครับส่วนผลงาน5นัดหลังของทั้งคู่อย่างจอร์เจียครับ5นัดหลังเอาชนะคู่แข่งนะครับ2เกมแพ้2เสมอ1นะครับถือว่ามีฟอร์มอยู่ในระดับกลางๆนะครับส่วนหมู่เกาะแฟโรครับแพ้3ชนะ1แล้วก็เสมอ1ใน5นัดหลังสุดถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีแพ้มา3เกมรวดเลย นะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับทีมชาติจอร์เจียนะครับจะไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับก็เรียกชุดใหญ่มาลงสนามในค่ำคืนวันนี้ครบทุกตัว 100% นะครับเช่นเดียวกับหมู่เกาะแฟโรครับก็ไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนอะไรนะครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามมาฉะกับจอร์เจียในค่ำคืนวันนี้เช่นเดียวกันนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์แล้วอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้มองทางด้านทีมชาติจอร์เจียไปได้เลยนะครับได้เปรียบทุกๆอย่างครับวันนี้เล่นในบ้านตัวเองนะครับต่อหน้าแฟนบอลนะครับศักยภาพทีมตัวผู้เล่นก็ดูดีกว่านะครับขาดอยู่แล้วนะครับศักยภาพทีมตัวผู้เล่นกินขาดทางด้านของหมู่เกาะแฟโรอยู่แล้วนะครับและช่วงหลังทีมชาติจอร์เจียยกระดับทีมตัวเองมาได้เยอะทีเดียวเยอะพอสมควรเลยนะครับเล่นดีในช่วงหลังๆนะครับผมคิดว่าการชนะหมู่เกาะเฟโร1ลูกเนี่ยมีแน่ๆนะครับลุ้นเม็ด2กินเต็มเท่านั้นนะครับปิดประตูเสมอปิดประตูแพ้ได้เลยนะครับเลือกเชียร์พวกเขาครับทีมชาติจอร์เจียวันนี้ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ คู่ที่3นะครับคู่ปิดท้ายเรามาปิดท้ายกันที่คู่ใหญ่ครับเป็นศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศคู่ที่2นะครับเป็นด้านของทีมชาติสเปนครับจะเจอกับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตี 2ตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าสเปนได้เปรียบอยู่เหลื่อมนิดๆครับบังคับชนะในเวลา 90 นาทีเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับเจอกันมาในหนล่าสุดครับเป็นสเปนเอาชนะฝรั่งเศสมา2-1ครับแมตช์ล่าสุดที่เจอกันมานะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังของทั้งคู่ครับฟอร์มดีทั้งคู่ครับอย่างสเปนครับชนะ3เสมอ2ไม่แพ้ใครใน5นัดหลังสุดของพวกเขาครับยังทางด้านของ ฝรั่งเศสนะครับชนะ3แพ้1เสมอ1เกมใน5นัดหลังสุดของพวกเขาก็ถือว่ามีฟอร์มที่ดีพอๆกันนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับทางด้านทีมชาติสเปนนะครับก็เรียกตัวมากันครบเลยนำโดยพวกมาร์คคูคูเรย่าครับกาบี้ชูอาเมนดี้ครับเปดี้ลามินยาเมานะครับอัลวาโรมาต้าแล้วก็นิโก้วิลเลียมเกือบ 100% เลยเรียกตัวมาติดทีมชาติในวันนี้นะครับก็ชุดใหญ่ 100% เลยนะครับทั้งฝั่งทีมชาติฝรั่งเศสนะครับของดีเดเดชองนะครับก็เรียกมากันครบเหมือนกันนะครับชูอาเมนดี้พวกนี้ครับอับเดียงลาบิโอนะครับไมเคิลโอลิเซ่คีเอเลียนเอ็มปัปเป้เดมเบเล่ก็มากันครบเลยนะครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในค่ำคืนวันนี้เช่นเดียวกันนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์แล้วอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้ผมอยากให้มองที่ทางด้านของ ทีมชาติฝรั่งเศสไปนะครับจริงอยู่ครับวันนี้ตามหน้าสื่อแล้วเขามองให้มองตามหน้าสื่อแล้วเขามองว่าสเปนมีภาษีที่ดีกว่าเป็นต่ออยู่เหลื่อมนิดๆแต่ผมมองว่านะครับด้วยตัวผู้เล่นนะครับสูสีคู่คี่กันครบ11ตำแหน่งเลยนะครับและคิดว่าสู้กันมันครับมุมเสมอมีมากที่สุดครับแต่ถ้าเลือกมุมชนะจริงๆผมซื้อใจเกมรุกของฝรั่งเศสมากกว่านะครับ ทีมชาติสเปนอาจจะเป็นทีมที่ต่อบอลดีนะครับแต่นะครับเจาะยากครับผมคิดว่านะครับกองหลังของสเปนกองหลังของฝรั่งเศสมีดีพอที่จะต้านอยู่และคิดว่าจะจบลงอย่างน้อยเสมอกันหรือหาทีมชนะผมมองที่ทีมชาติฝรั่งเศสมากกว่าวันนี้เลือกเชียร์พวกเขาครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ สรุป 3 ทีมหน้าช่องที่น่าเลือกเชียร์ที่ตัวผมนะครับคัดสรรมาให้ในค่ำคืนนี้ครับเลือกเชียร์ด้านของทีมชาติจอร์แดนนะครับทีมชาติจอร์เจียแล้วปิดท้ายด้วยทีมชาติฝรั่งเศสครับเป็น 3 ทีมหน้าช่องที่น่าเลือกเชียร์ที่น่าเอาไปแยกเน้นจัดหนักรับประกันผลกำไรให้อย่างที่ผมบอกในทุกๆวันนะครับสุดท้ายฝากกันไว้เหมือนเดิมแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมบาสเทพบอลที่กับพี่ๆ FC บาสเทพบอลทุกท่านในทุกๆวันนะครับผมให้ด้วยเหตุผลของฟุตบอลครับข้อมูลฟุตบอลเรามีและความน่าจะเป็นของเกมนั้นๆครับไม่ใช่เปิดคลิปมาชี้ทีมนู้นทีมนี้ทำคลิปแบบนั้นผมไม่ทำอันนี้ผมให้ด้วยข้อมูลความน่าจะเป็นจริงๆนะครับจะมาไม่มามันคือผลของสกอร์ครับซึ่งผมมีบทวิเคราะห์วิจารณ์มารับชมรับฟังกันเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วฝากกันไว้ครับพี่น้องท่านไหน FC ท่านใดครับที่ต้องการเข้าครอบครัว VIP เทพบอลของพวกเราฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายย้ำกันทุกวันนะครับรับแนวทางดีๆก่อนใครในทุกๆวันเลยเรามีแนวทางให้ตลอดทั้งวันทั้งคืนและแม่นยำจริงๆนะครับเปิดใจครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์ของผมมีทางเข้าอยู่อ่านสักนิดและคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันคุณได้รับแนวทางดีๆในทุกๆวันอย่างแน่นอนคือคำยืนยันของผมนะครับค่ำคืนวันนี้ผมขอ FC บาสเทพบอลทุกท่านโชคดีพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ